ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2562 เวลา 21 นาฬิกา 30 นาที พันตำรวจตรีวันชัย ศรีหสิงห์ สารวัตรสอบสวนโรงพักเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ รับแจ้งจากศูนย์วิทยุว่ามีเหตุเพลิงไหม้ร้านค้าขายของฝาก ที่บริเวณทุ่งกังหันลมเขาค้อหมู่ที่ 10 บ้านเพชรดำ ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบ และประสานไปยังรถดับเพลิงของอบต.เขาค้อ และอบต.ทุ่งสมอพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเขาค้อไปควบคุมเพลิงในที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้ร้านขายของฝากจำนวนหนึ่งหลัง ซึ่งมีโครงสร้างเป็นเหล็ก ลักษณะเป็นเพิงขายของพื้นติดดินมุงหลังคาด้วยสังกะสี ฝาผนังบางด้านเป็นสังกะสีและบางด้านก็เป็นตะแกรงลวดจำนวนหนึ่งหลัง แบ่งเป็นจำนวน 5 ห้อง ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอบต.เขาค้อและทุ่งสมอทำการควบคุมเพลิง และสามารถคุมเพลิงไว้ได้ในเวลาประมาณ 22 นาฬิกา ตรวจสอบทรัพย์สินที่อยู่ภายในร้านและร้านค้าเสียหายทั้งหลัง ค่าเสียหายยังไม่สามารถประเมินได้ จากการสอบปากคำนายชูศักดิ์ สืบศักดิ์วงศ์ นางณัฐริกา สกุลกสิกร นางพรสวรรค์ บำรุงคีรี นางพั่ว แซ่จาง และนางยุวดี แซ่จาง เจ้าของร้านค้าที่ถูกเพลิงไหม้คนละห้อง รวม 5 ห้อง ต่างให้การว่าได้ปิดร้านและกลับไปยังบ้านพักภายในหมู่บ้านตั้งแต่เวลาประมาณ 6 โมงเย็น โดยไม่มีผู้ใดนอนเฝ้า หรืออยู่ที่ร้านค้าที่เกิดเหตุแต่อย่างใด ซึ่งทางร้านค้าดังกล่าวไม่มีการต่อกระแสไฟฟ้า แต่มีร้านค้าที่เป็นร้านกาแฟที่อยู่ด้านหน้า มีเตาถ่านและเตาแก๊สสำหรับต้มน้ำชงกาแฟ เจ้าของร้านทั้ง 5 ร้านยืนยันว่าไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกับผู้ใด ด้านสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ยังคงเป็นปริศนา แต่พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นจุดพื้นที่เช่า และสร้างผลประโยชน์มหาศาลให้แก่ผู้ครอบครอง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับการแย่งชิงผลประโยชน์ให้เห็นอย่างต่อเนื่อง อาจจะเป็นไปได้ทั้งเรื่องของการข่มขู่และการไล่ที่ เพื่อแย่งชิงผลประโยชน์ในพื้นที่ก็เป็นไปได้ ด้านตำรวจได้ทำการกั้นสถานที่เกิดเหตุและจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจเฝ้ารักษาสถานที่เกิดเหตุไว้ เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจวิทยาการตรวจหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ต่อไป
รถดับเพลิงอบต. เขาค้อนะครับ ทำการฉีดสกัดกั้นเพลิงไม่ให้ลุกลามนะฮะ ครับ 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 ถังแก๊สอยู่ไหน แถวนี้ใช่ไหม ไม่มีคนเป็นไรนะพี่ ไม่มีคนเป็นไรนะ มีคนเจ็บไหม โดนไฟลวกอะไรไหมเนี่ย ครับ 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 ถังแก๊สอยู่ไหน แถวนี้ใช่ไหม